สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ก้อยหอยปังพี่น้อง เบิ่ง จิ้มไว้เรียบร้อยพี่น้อง หอยเคิงกะละมัง จิ้มแล้วเหลือซ้ำนี่ หอยปังหน่วยดำๆบ่แม่นหอยเชอรี่แล้วก็บ่แม่นหอยโข่งนา เอาก้อยแบบรวดเร็วพี่น้อง เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง มีหอม อ่า หอมชีนะครับ หอมสะระแหน่ หอมชีใบเลื่อยกับต้นหอมหรือว่าหอมบัว เอาเอาลงไปเลยพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง <laughs> บ่ใส่เบิดเนาะ ลงไปเลย อ้าว พี่เครื่องปรุงพี่น้อง ทางพี่บาดนี้ ข้าวคั่วหัวหอม ปึ๊บปึ๊บชูรส อ่า บักนาว แล้วก็ปลาแดก โอ้ ปลาแดกตอนได้พี่น้อง เอามามามาใส่ทีละอย่าง ใส่ทีละอย่าง โอ้ บ่ใส่หลาย <laughs> บ่ใส่หลาย หลายเติบ บักพริกคือสิเผ็ดอยู่เนาะ
เผ็ดอยู่
โอ้ ไงไง โอ้ย ไงงองเลย ข้าวคั่วเพิ่มความหอมพี่น้อง ก้อยบ่ยากพี่น้อง ใส่วัตถุดิบแบบง่ายๆ โอ้ หอมข้าวคั่วมาแล้ว เอาบีบใส่ตัวนี้ ขี้มือเจ้าของเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเลย อุ้ย นี่ก้อยจักหน่อยพี่น้องเบิ่งใส่สิเปรี้ยวๆ บางเทื่อใส่หมดแดงนำล่ะพี่น้อง มัน มันจังคัก เอาขาดบ่ได้แม่นตัวนี้พี่น้อง ของแท้ โอ้ เปิด เปิดฝา เปิดกระปุกออกหอมใส่กันเลย เค็มบ่
เค็มอยู่เดะ
อ่า บ่ใส่หลาย คันว่าเค็ม คันว่าเค็มบ่ใส่หลายเด้พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้อง โอ้ยพุ่นนะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เอาเบิ่งบาดนี่ ลมหัวลมออกพี่น้อง โซ้ยๆอยู่ ต้องเคาะหม้อนำบ่ หัวมา
จะแซ่บเนาะ
พุ่นนะ
เสียงมันเด้อ
อื้อหือ
เป็นได
เพิ่มเปรี้ยวจังหน่อย
อ่า
อืม
มันสอนบักนาวไว้นะ
คักเลย ความเปรี้ยวเบิ่งพี่น้อง อุ้ย หัวมีแต่หัวใหญ่ๆงามๆ เอามาเบิ่งทางผักพี่น้อง มะระขี้นกได้มาแล้วพี่น้อง มะระขี้นก ผักกาดแงม ผักกาด ผักกาดแงมหรือว่าผักกาดไอ้
กะทิ
ผักกาดหินนะครับ ยอดมะระก็ได้ โอ้ย มือใดก็ได้ อันนี้หอมมันเปปเปอร์มินต์มันว่า <laughs> เอาไป เดี๋ยวจังหน่อยไปแซ่บๆนำกันกับบ่าวท้าวพี่น้อง เอามาพี่น้องมา เรียบร้อยแล้ว ลมแห้งครับมื้อนี้ก้อยเรียบร้อย มาบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง เดี๋ยวลมแห้งไปเรื่อยๆ ลมทรง โอ้ ลม หัวลมออกนี่คักหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยหอย บ่าวท้าวใส่น้ำอันนั้นจังหน่อย จังว่ามีน้ำใส่น้ำต้มสุกจังหน่อยพี่น้อง บรรยากาศลมดีครับ อืม อันนี้ข้าวตอง <laughs> มาแล้ว อืม <laughs> ดังทึมๆดีขนาด ลมตวนลมส่งพี่น้อง ผักอันผักไส้หน่อยพอดีเลยนี่กำลังแบบ กรอบๆโลดซ้ำเนี่ย อืม พี่น้องว่า เนี่ยมึง คือจังเอาเจาะอยู่บ่ติบ่เจาะเด้อพี่น้อง <laughs> หลายเติบ อืมหัวมัน ยกเปื่อย จำน้ำมันเอา ผักไอ้ ผักมิ้น อืมใส่ป่นมึงเนี่ย บ่าวท้าวก็มีแต่กินมุมมับมุมมับอยู่ <coughs> เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง เทิงกินเทิงเว้า ลมก็ได้ แนมเบิ่งมันเป็นสีดำๆมัน แต่ว่าเวลากินโอ้แซ่บขนาดเด้พี่น้อง คันแม่นแต่กี้เนาะไปกินอยู่นำห้วยนำหนองหลายพี่น้อง คุมื้อนี้หายาก ผู้แขวบ่ดีก็บ่ได้เด้ อืม อืม เบิ่งก่อนนะ เบิ่งติพี่น้อง พี่น้องว่ามันน้อยบ่ <laughs> สะออกยังคือเก่า เครื่องกะละมังเนาะ แบบแน่นๆ แบบ นึบๆกรอบๆ <laughs> แบบว่า นึบๆใส่แข้วดีขนาด <laughs> กัดบักพริกใส่กับ <coughs> หอมมิ้นท์บัดนี้ ใส่กับมะระบะ เข้าท่า เข้าท่าแนวใดบัดนี้ ไปนำกันละง่างพี่น้อง <laughs> เอาแล้ว กรุบๆ แซ่บๆ ครับพี่น้องเอ้ย ก้อยสิเปรี้ยวๆ นี่ โอ้ เข้าท่าครับ นำตลาดตะลีหายากครับ มะระก็ได้ อืม ฟังเสียงดิพี่น้อง อืม อืม งามครับพี่น้องมึง ปาด เมนูบำรุงกาม <laughs> เมนูบำรุงแข้วอีกเมนูหนึ่งเลยพี่น้อง อืม คันเอาไปย่างแห้งสิ แห้งสินึบๆ <laughs> อืมพี่น้อง <coughs> บิดบักนาวใส่ก่อน อื้อหือ น้อยบ่หลาย กินเบิดพี่น้อง ยามมันหาบ่มีหายากเลย <coughs> มะเขือนี่ก็แซ่บพี่น้อง <coughs> เคิ่นเขือหยังอะ เขือเปราะบ่ <laughs> ไปทาง <coughs> บ้านบ่าวดำ บ้านพี่น้อง บักหอย <coughs> ปูปลาหน้าน้ำ ข้าวน้ำท่ามปลาเพิ่นงามๆครับทางนั้น ตอนส่วน หอยเคิ่งกะละมัง จิ้มได้ส่ำนี่ <coughs> เอา บืนใส่คักๆโลด <laughs> แฮงหย่ำ <coughs> แฮงหนึบ <laughs> อืม อืม ยำแบบเน้นๆ <laughs> เครื่องมันพี่น้อง เฮ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ หอย หอยปังแบบ เน้นๆแข้วเลย <laughs> บริหารนี่ โอ้ยคักหลาย เครื่องกะละมังจิ้มแล้วได้ถาดหน่อยนึงเอ้าครึ้มมาอีกแล้วจักสิลมจักสิฝนพี่น้อง อยู่หลายหม่องหลายบ่อนรักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้เทิงลมเทิงฝนเทิง อ่าหนาวอืมหนาวก็มานะครับจังว่าลมมันแฮงก็ฝากพี่น้องนะครับสู่ผู้สู่คนที่ ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับบ่ว่าสิอยู่ไสก็แล้วแต่นะครับขอให้มีแต่ความสุขเด้อพี่น้องเด้ออ่าคิดหยังคิดหวังสิ่งใดก็ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับคลิปนี้กินก้อยหอย ดนแล้วนะครับที่บ่ได้กินก้อยหอยมื้อนี้ได้หอยปังหน่วยดำๆมานะครับมาก้อยสู่พี่สู่น้องกินมาก้อยสู่พี่สู่น้องเบิ่งเอ้าบรรยากาศก็อาจสิเสียงซ่าๆลมแฮงแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆคลิปนี้นะครับฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สู่คนคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวดีนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ